เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ taehirock สต็อกขี้หมานะครับคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือขี้หมาแห้งนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ใน map A Dusty Trip map มันก็ออกมานานแล้วแหละคนเขาก็เล่นกันเยอะแล้วแหละแต่วันนี้เราจะมาเล่นด้วยกันแบบ ไม่ขับรถ ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น เราจะเดินไปอย่างเดียว เดินไปเดินในทางด่างในเทินเดินไปจนกว่าเราจะถึง 5,000 เมตรไปเริ่ม เอาละครับตอนนี้เราเริ่มกันแล้วนะฮะ เฮ้ยพิซซ่ามาจากไหนวะ เฮ้ยเกียนวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมกินก่อนแล้วกันพิซซ่า เราจะกินทิ้งไปเลยนะครับแล้วเราก็จะเอาของมาใส่กระเป๋านะ
เดี๋ยว พี่ขอแอปเปิลแล้วกันนะอุ้ยกดกินชิบหาย
เอาพี่
โอ้โห
เอา ใส่กระเป๋าไม่ได้งั้นก็ถือไปแล้วกัน
พี่ถือให้มา ไม่ดีกว่ากลัวกินอีกแม่ง
เออ ไป
ยิ่งพี่ไปก่อนนะ
ฝั่งนี้พี่
เอ้า <laughs> เริ่มมาปุ๊บกูก็ไปผิดทางแล้ว
ไปพี่ พี่บ้านแปลกๆน่ะพี่เราเจอโบสถ์ เจอรังแวมไพร์ เป็นโบสถ์ที่มีแวมไพร์นะครับ
โอ้ยเครื่องบินตก
โอ้ยเครื่องบินมาวิ่ง
ชิบหายแล้ว
วิ่งหนีเรา
มันจะตกฝั่งไหนนะ เออมันจะตกฝั่งกูอะไรเนี่ย
ว้า เออ
โอ้
แบบ เครื่องบินมหาภัยธรรมชาติฮะ
เอาคิวเลือดคุณหายไปไหนครึ่งหนึ่งครับ
เกินครึ่งอะพี่ เราไม่แวะพี่เราจะไปเลยเราไม่แวะ
เอาเหรอ
เราจะไม่แวะเด็ดขาด
ถ้ามีกับข้าวเหรอ
ไม่มีพี่ผมมาบ่อยมันไม่มี
กูถือ หลอดไฟมาทำไมเนี่ย
พี่มันโคตรเหมือนข้าวผัดอะ ข้าวผัดกะเพรา
ถ้าสว่างจ้าขนาดนี้นะมันนะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ 600เมตรแล้วนะครับ
เหนื่อย
ภูมิใจมากเลยครับ เออหิว
หวังว่า
จะเจอบ้านนะครับ
จะเจอบ้านนะฮะตอนนี้ พี่แม่งเสือก มือลั่นแดกแอปเปิลตั้งแต่ต้นเกม อุ้ยกดกินชิบหาย
เฮ้ยบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
มีบ้าน
รอดแล้ว
พี่รอดแล้วแต่ถ้าในบ้านไม่มีอาวุธไปสู้กับซอมบี้เราก็ตายอยู่ดีพี่
อ้าว มันจะมี
เหมือนเหมือน
เจ้าที่เจ้าทาง เราต้องทำยังไงรอคนหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
พี่ข่าวร้ายพี่
อะไร
มันไม่มีอาหารงั้นผมกินกล้วยก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเข้าไปพีชีพกับไดนาไมต์
เฮ้ยมันมาแล้วโดนผีดิบกัด อ้าวตายแล้วมั้งเนี่ย เอาพี่เปิดไฟส่องหน้ามันเผื่อมันแสบตา
เอาไม่นะมันวิ่งหลบมา เอ้ยไม้ตียุงพี่ไม้ตียุงไม้ไปไหนแล้ว
ไม่รู้
เอา no
เออคิวตาย
โอ้ยโอ้ย
เราต่อยมันไม่ได้เหรอ
ต่อยไม่ได้
อุ้ย
พี่เราวิ่งหนีเถอะเรา
ไม่มีของกินใช่ไหม
ไม่คุ้มละ ไม่มีละวิ่งเอ้ยข้างหน้าปั๊มน้ำมัน โอ้
หวังว่าจะมีนะ
ยอด
ไอ้เหี้ยนี่ก็ตามจังเลยโอ้ยโดน
หวังว่าจะไม่
โอ้ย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 มันกลับแล้วเอากลับก็เหี้ยนี่นี่
โอ้พี่ หนีพี่หนีมา
เอ้ยช่วยด้วย
ข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันแล้วพี่ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูวิ่งแบบโคตรเร็วโอ้
เอ้ยมันตามช้าแล้วพี่เอ้ยมันหยุดตามแล้ว
โอ้สวย
เขา จุกจุกทันไหมวะจุกเข้าบ้าน
bye bye นะ โอ้โห เอาใส่กระเป๋าได้ไหมเนี่ยไฟเนี่ย
ใส่ได้ไหมไม่รู้
อุ้ย เดี๋ยว ดูกระเป๋าพี่
แป๊บหนึ่งนะพี่นะ ตอนนี้คือผมกำลังจะตายแล้วเพราะว่า
โอ้โหควงไฟ
ซอมบี้อยู่ในนี้สะสองตัว
มาพี่มาช่วยน้อง
เฮ้ยเสียงปืนความช่วยเหลือ
ออกมา
อ้า
อุ้ยยิงว่าว
อ้าวอีก พี่ยิงไม่โดนพี่ไม่พี่โอเค
มันตายหมดแล้วใช่ไหม
พี่ต้องเลือก ตายไปแล้วข่าวร้ายคือเราไม่มีอาหาร
แดกน้ำมันได้ไหมอ่ะ
กินไม่ได้
ชิบหายละ
<laughs> เลือดเหลือ น้อยแล้ว น้อยแบบน้อยมาก
กระเป๋าพี่แม่งมีปืน
เออพี่ เอากับเอ้ยข้างหน้ามีบ้านเราต้องไปปล้นแล้ว
สาระ
เราเป็นแบบ ผู้มาเยือนที่แบบ กำจัดเจ้าของบ้านนะครับ เฮ้ยเจ้าของบ้านพี่
เฮ้ยจัดมันเลย
โอ้อาช่วยด้วย อา อาขวดมันขวดมัน โอโน
โหเลือดมันไม่ลดเลยอะทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เอามามา ฮึบ มีพริกหยวกสอง
เฮ้ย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 ของกิน คิวจะเอาอะไร
พี่พี่
คนละอัน
พี่เอาคนละอัน
กินเลยนะไม่ไหวละไม่ไหวละ
ยำ
โอ้
โลอะ
เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ
โด พี่เต้ตัวเขียวพี่เต้จะหยิบกัมมันตภาพรังสี
โอ้โหน้ำไผ่ไหม
เอ้ยอาหารอีกชิ้นหนึ่งอ่ะพี่กินไปพี่
ไอ้
พี่กินเลยแอปเปิล เดี๋ยวพี่ตายพี่กิน
เสียสละพี่เหรอ
เออพี่กินเลยผมกินกล้วยไปแล้วไงตอนแรก
อุ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึง 1,500 เมตรแล้ว อุ้ยโคตรสวยอะวิว
สวยจริงเอ้ยบ้าน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยมีเจ้าที่ในบ้านไหม
มีหนึ่งตัว พี่
พี่ไม่ไหวแล้ว
พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เข้าไปเอาอาหารก่อน
โอ้ยกูได้หาไปแล้วโอ้ยออกไม่ได้แดกแม่งเลยแหละ โอ้ยใครยิงวะ เอามัน
พี่เปิดประตูให้หน่อย พี่เปิดประตูให้หน่อย
เปิดประตูใช่ไหม
เร็วเร็วเร็ว เปิดดิพี่
เอามา เอามันขึ้นไปมันบั๊กมันบั๊กเฮ้ยมันบั๊กมีอาหารไหม
เอ่อเอ้ยพิซซ่างาม
กินเลยกินเลย
โอ้แซ่บแซ่บหลาย
โว้ยมันมาโอ้ยตายละสวยงาม
งาม โอเคพี่เราต้องเอาไม้ตียุงกับปืนไปด้วยนะครับ
พี่ว่าพี่ได้หลอดไฟอันใหม่แล้วล่ะ พี่ว่าพี่ต้องรีบไปแล้วว่ะ
หมดแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วว่ะ ไปเถอะ
พี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมเก็บปืนก่อน
เพิ่มมาแค่นิดเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ย
บ้านใช่ไหม
ต้นไม้สองต้น
เรามาเกินครึ่งทางแล้วครับตอนนี้เป็นครึ่งทางที่ทรหดชีวิตมากครับอาหารมีนิดเดียว
มีอีกเหรอ
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยนายโกหกฉันเหรอ
โอ้
นายจะบอกไหมว่านายมีไหม
ไม่มีอีกแล้ว
นายแบ่งมาให้คนละครึ่งก็ยังดีนะ
ไม่มี
เฮ้ย
ถ้ามีนี่ผมแบ่งไว้เลยพี่ไม่มีจริง
เมื่อกี้นายบอกว่ามีนิดเดียว อาหารเรามีนิดเดียว แสดงว่านายต้องมีอีก
ๆมันอยู่ในท้องแล้วพี่
สารภาพมาซะดีๆเอามาแบ่งดิดูเหมือนว่าเฮ้ยเจอบ้านเฮ้ย
บ้าน
โอ้
เจอบ้าน
ย รีบเลยรีบเลยรีบเลยกูรีบแล้ว
พี่วิ่งเข้า พี่วิ่งเข้าไปชาร์จบ้านเลยพี่ถึงตัวเฮดแล้วพี่รีบวิ่งเลย
เออได้
เข้าไปชาร์จเลย
โอเค
จังหวะนี้ taehirock บุกเดียว ผ่าดงซอมบี้
หมดแล้ว
อาหารอยู่ชั้นสองพี่บุกบ้านขึ้นไปเลย ในบ้านน่าจะไม่มีเจ้าที่
ทันไหมขอร้องขอร้องละ
ทันปะวะ
เอาละสับตีนแตก
เจอเจ้าที่ไหม
อุ้ยมีเจ้าที่มีเจ้าที่
พี่บุกฝาขึ้นไปเลย
ฝากมา
พี่เปิดห้องไปพี่จะเจอ
บันได
อาหาร
โอ้โหไม่มีอะไรกินเลย ห้องใช่ไหม
ใช่พี่ห้องเปิดห้องเข้าไป
โอ้โห
ห้องนี้นี่พี่เอ้ย
ไหนไหนตรงไหนขอหน่อยขอหน่อย
มี
อะไร
พิซซ่าเอาไป
ไหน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 
เอา ตกไปข้างล่างแล้ว
เอา ตกข้างล่าง
โน ไม่
มันเป็นความผิดของคิว
ผมจะได้
คิวทำพิซซ่าตกลงไป
ก็สองคนนะครับถึงจะ
นี่ไงไอพิซซ่าหัวควายมันตกลงมาข้างล่าง โอเคทุกคนไปละคลิปหน้า 5,000 เมตรมาแน่